การทำงาน ถ้าเรา ไม่เข้าใจยุ่งเลยนะ ถ้าเราไม่เข้าใจยุ่งเลย คือเราไม่เตรียมการไง ขณะที่ไม่เตรียมการนะยุ่งเลยนะ นำความเดือดร้อนมาไง แต่บางทีบางคนได้หลายคนนี่ ก็ไปตั้งใจ ที่ทำแล้วก็ บางคนก็ สารภาพว่า จำเป็นต้องทำอะไรลักษณะ มันก็ช่วงระยะหนึ่งนะบอกว่า ผู้มีพระคุณสั่งมาอย่างเป็นต้น แต่ไปเบียดเบียนคนอื่นมันไปเอาชีวิตคนอื่นอะไรลักษณะนี้ ก็ไม่เห็น เป็นดีเลยเนี่ยถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์ที่แท้จริงอะเนาะ มันไม่ใช่เป็นลักษณะที่ต้องไปตัดสินใจอย่างนั้นไง ตัดสินใจยังไม่พอเนาะ